สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและราศีพฤษภทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาและราศีพฤษภ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม เข้าสู่ดวงรายเดือนประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะ อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะคะ หรือส่งของขวัญส่งดาว เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการผลิตคลิปดีๆ ออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทางด้านโหราศาสตร์สากลและทางด้านไพ่ทาโร่ต้องการแนะนำและบอกอะไรชาวลัคนาและราศีพฤษภในเดือน มิถุนายนนี้กันบ้างนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้ทางด้านโหราศาสตร์สากลนะคะ มีดาว พลูโตนะคะที่กำลังเดินถอยหลังอยู่ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนนะคะ ถึงวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม และดาวที่กำลังจะถอยต่อมาก็คือดาวเสาร์นะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะคะ ไปจนถึงวันที่ สาม พฤศจิกายนนะ ก็จะส่งผลให้กับชาวลัคนาและราศีพฤษภนะคะ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ การเรียนรู้ตำแหน่งหน้าที่การงานต่างๆนะคะ บางท่านก็มีการ เตรียมตัวนะที่จะปรับเปลี่ยนโยกย้ายงานตัวเองนะคะ เตรียมที่จะ ออกจากงานเพื่อที่จะไปเริ่มงานในที่ใหม่ที่ต่างประเทศนะ หรือ เปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงานใหม่ไปเลยนะคะ และมีการเปลี่ยนแปลงวงสังคมเพื่อนฝูงด้วยนะ ช่วงนี้ก็คือชาวลัคนาและราศีพฤษภเนี่ยหลายๆท่านนะคะ ก็ต้องกลับมา วางแผนการใช้ชีวิตการทำงานต่างๆนะ การเดินทาง นะ ความรู้ได้มาทบทวนมากขึ้น และคิดที่จะมีกิจการเป็นของตัวเองที่มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ในเดือนนี้เนี่ย ต้องบอกเลยว่าเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆต่างๆ เข้ามาเยอะมากนะ ชาวลัคนาและราศีเมษคะ แต่ทั้ง เอ้ย ขอโทษค่ะ พฤษภนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย อย่าลืมทบทวน สิ่งที่คุณต้องการด้วยนะคะ เพราะยังไงดาวเสาร์เนี่ย ก็เป็นดาวเจ้าเรือนเก้านะคะ ที่เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับ ความรู้ของคุณนะ ที่ขั้นสูงบางท่านก็คิดที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศ ไปปรับปรุง ไปพัฒนาการใช้ภาษาไปอะไรที่ คุณไม่เคยไป อยากจะทำไม่เคยทำเดือนนี้ขอให้ตัดสินใจทำให้ดีนะคะ และในช่วงระหว่าง อ่า เดี๋ยวนะ ขอนับก่อน มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา ประมาณ ห้าหก เดือนนี้นะคะ ขอให้วางแผนการเรียนรู้ให้ดีได้กลับมาทบทวนได้เอามาใช้ได้เอามารื้อฟื้นต่างๆเนี่ยก็จะส่งผลดีต่อไปในอนาคตให้คุณนะคะเพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่ติดตัวคุณยาวนานต่อไปนะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยดาวพลูโตกำลังเดินถอยหลังอยู่นะคะแล้วก็กลับมาเดิน จากเดินเข้าไปในเดือน ราศีกุมนะคะในเรือนที่สิบของคุณแล้วเนี่ยที่ตอนแรกคุณคิดที่จะเปลี่ยนแปลงงานของชาวลัคนาและราศีพฤษภนะท่าน ท่านจะรู้สึกได้ว่าตั้งแต่ตอนที่ ดาวพลูโตนะคะเดินเข้าไปช่วง หนึ่งถึงสอง องศา ศูนย์ถึงหนึ่ง องศาแรกเนี่ยของ ลัคนาราศีพฤษภเนี่ยงานของคุณเด่นอาชีพของคุณเปลี่ยนหลายๆอย่างของคุณ เยอะคุณจะได้เจอคู่ค้าคู่หู คู่คิดคู่ชีวิตหรือแม้กระทั่ง แฟนของคุณ นะคะคนรักของคุณ คู่ครองของคุณ จากช่วงเวลาต่างๆเหล่านี้เยอะมากๆนะในช่วงระยะเวลาปีที่ผ่านมานะคะพอเริ่มเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันมีความสัมพันธ์แบบ เยอะแยะมากมายอ่ะให้คุณมาเลือกให้ได้เลือกได้ คัดหลากหลายมากขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพอดาวพลูโตเขาเดินถอยหลังเนี่ย เขาจะให้คุณกลับมา คิดและ ว่าคุณจะเอายังไงกับเรื่องความสัมพันธ์ครั้งนี้ต่อไป นะคะเลือกคนไหน คบกับใครเอาให้มันแน่นอนชัดเจนนะคะและต่อไปในอนาคตมีสิทธิ์ที่จะมั่นหมายแต่งงาน กันเลยทีเดียว นะเพราะฉะนั้นเราเนี่ย หากคุณแต่งงานกับชาวต่างชาตินะคะก็มีโอกาสที่จะไปอยู่บ้านเขา แบบนี้นะท่านไหนที่เรียนรู้นะคะอยากที่จะไปต่อต่างประเทศในเดือนนี้เนี่ยอาจจะดูชักช้านู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายนะคะปีนี้มีโอกาสได้ไปเพราะฉะนั้นแล้วในช่วงระยะเวลาเหล่านี้นะคะทำให้ดี นะทำให้ดีพัฒนาตัวเองให้ดีแล้วคุณจะได้เอาไปใช้อย่างดีและยั่งยืนดาวพฤหัสนะคะเข้าหา ชาวลัคนาราศีพฤษภแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาและราศีพฤษภคุณจะโชคดีไปอีกหนึ่งปี นะหนึ่งปีนี้ภายในหนึ่งปีนี้คุณอยากทำอะไรให้รีบทำนะคะทุกอย่างขยับขยายแต่พอดีนะจะส่งผลดีต่อไปในอนาคตกับคุณ นะคะจะได้ให้ดาวให้เป็นดาวให้คุณไม่ได้เป็นดาวให้โทษเพราะว่าถ้าเกิดคุณขยับขยายนะในการที่จะลงทุนกิจการร้านค้าต่างๆหรือใช้เงินมือเติบมากเกินไปนะคะมันก็จะกลายเป็นว่าพอถึงเวลาที่ดาวจากไปมันจะสร้างหนี้สินให้กับตัวคุณด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วดูแล การเงินดูแลกายดูแลดูแลกายดูแลใจหัดมีความยับยั้งชั่งใจนะคะในสิ่งที่คุณจะทำทบทวนให้ดีดีกว่านะจะได้ไม่เสียใจในภายหลังนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทางด้านไพ่ทาโร่นั้นต้องการแนะนำและบอกอะไรชาวลัคนาและราศีพฤษภกันบ้างนะคะในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีพฤษภมีไพ่ Major Arcana มาใบแรกเลยแทนตัวของคุณเองนะคะเป็น The Chariot นะใบต่อมาเป็น The Fool นะ The Fool นะคะและใบสุดท้ายเป็น The Star นั่นเองก็บอกได้ว่าในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีพฤษภชีพจรลงเท้ามากนะคะไม่อยู่ติดที่เลยนะมีการเดินทางเยอะมากๆไม่ว่าจะเดินทางไปเที่ยวเดินทางไปทำงานเดินทางไปติดต่อเจรจาประสานงานต่างๆเรียกได้ว่าทุกวันนะแทบจะไม่อยู่บ้านเลยดีกว่าใช้คำนี้นะนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการพักผ่อนต่างๆเนี่ยมันจะน้อยลงนะคะก็ระมัดระวังสุขภาพเอาไว้หน่อยนะคะแต่ถ้าเกิดคุณไปเพื่อไปท่องเที่ยวไปทำอะไรต่างๆเนี่ยก็ขอให้เรามาระวังเรื่องการใช้เงินเพราะความที่เป็น The Fool เนี่ยเงินคุณน่ะใช้ง่ายใช้ไวนะคะแต่ถ้าท่านไหนทำอาชีพเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวการเป็นไกด์การแสดงต่างๆงานดีเงินดีนะคะมาไวและก็เลยทำให้คุณใช้ไวด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นแล้วดูแลให้ดีนะคะในเดือนนี้การงานของคุณขอให้มีเป้าหมายนะขอให้มีเป้าหมายให้ชัดเจนว่าคุณอยากจะทำในรูปแบบไหนอย่างไรนะคะอยากจะพุ่งเป้าไปในทางไหนนะเพราะว่าเห็นไหมคะสามเหรียญนะก็เป็นท่านยิงธนูเจ็ดไม้เท้าก็เป็นท่านยิงธนูเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่จะยิงธนูออกไปมันก็ต้องมีเป้าพอมีเป้าคุณก็ต้องเล็งให้ตรงทั้งนี้ทั้งนั้นก็เลยต้องบอกว่าคุณต้องมีเป้าหมายนะคุณจะไปที่ไหนคุณจะทำอะไรก็ได้นะคะแม้กระทั่งการขับรถคุณก็ต้องมีเป้าหมายในการขับรถไปถึงที่จุดหมายปลายทางดังนั้นแล้วถ้าคุณไม่มีจุดหมายปลายทางมันจะไปไม่ถึงถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเลือกตั้งเป้าให้ดีว่าเดือนนี้คุณอยากจะประสบความสำเร็จอะไรนะคะหรือตั้งเป้าระยะยาวไปเลยว่าเดือนนี้เป็นยังไงเดือนต่อไปเป็นยังไงสามเดือนเป็นยังไงข้างหน้านะแล้วคุณจะทำได้สำเร็จมากขึ้นนะคะเนี่ยมันมีความเป็นห้าไม้เท้าอยู่ในหัวนะคะพอคุณคิดคุณทำอะไรปุ๊บคุณมีความขัดแย้งในตัวอยู่อืมมีความขัดแย้งทางความคิดมีความขัดแย้งในการทำงานนะคะแม้กระทั่งไฟกับหัวหน้างานด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเลือกในสิ่งที่สำคัญที่คุณรู้สึกว่าคุณตั้งใจที่จะทำก่อนนะตั้งใจที่จะทำก่อนแล้วมันจะทำให้คุณเดินไปถูกที่ถูกทางมากขึ้น นะคะ ในเดือนนี้ไพ่บอกเลยว่าให้คุณทำให้เต็มที่โชว์ศักยภาพให้เต็มพาว นะ สิบไม้เท้านะคะ อดทนทำให้เต็มที่ใช้ให้เต็มสตรีม ทำให้สุดความสามารถนะคะ แล้วมันจะทำให้คุณสำเร็จได้ในที่สุด มีหกไม้เท้ามาอีก เดือนนี้มีไม้เท้ามาเยอะนะคะ เรื่องงานเรื่องเงิน มาเยอะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ชาวลัคนาและราศีพฤษภคุณสนใจเรื่องงานมากกว่า หกไม้เท้ามา เห็นไหม หกไม้เท้ามา ห้าไม้เท้ามา อ่ะ ห้าไม้เท้า หกไม้เท้า เจ็ดไม้เท้านะคะ และต่อมาเป็นสิบไม้เท้า มีแต่งานงานงานนะคะ ตอนแรกดูจะขัดแย้งต่อมาก็ไปด้วยกันได้นะคะ ร่วมงานทำงานเป็นทีมอย่างที่บอกว่าคุณจะได้เจอ เพื่อนคู่หูคู่ค้าคู่หุ้นส่วนต่างๆนะ ก็เอามาทำเป็นทีมแล้วขยับขยายต่อไปได้ในอนาคตนะคะ ก็ทำให้มันเต็มสตรีมไป นะ ทำให้เต็มที่นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่าลืม มองอนาคตไกลๆนะคะ ถ้าท่านไหนทำเรื่องเกี่ยวข้องกับความสวยความงามอาหารการกินทำได้นะคะ หรือเป็นการใช้ปัญหาการแก้ทักษะเฉพาะหน้า ต่างๆนะ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าในด้านต่างๆนะ เป็นทักษะเฉพาะตัวของคุณอย่างนี้ก็ทำได้นะ เพราะว่าชาวลัคนาและราศีพฤษภในเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ มุ่งมั่นตั้งใจไฟแรงเยอะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นการงานของคุณเนี่ยถึงแม้จะมีปัญหาติดขัดนู่นนี่นั่นอะไรก็ตาม สายไฟ ชาวลัคนาราศีพฤษภคุณไม่ถอย คุณลุยแล้วคุณหาวิธีการแก้ไขปัญหาให้มันสำเร็จด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว แม่หมอเป็นกำลังใจให้นะคะ มีแปดถ้วยมาเนี่ยบางอย่าง บางอย่างถ้าคุณไม่เต็มใจ ที่จะทำนะคะ คุณก็กล้าปฏิเสธหน่อยนะคะ ไม่ต้องรู้สึกว่า เกรงใจเขาหรืออะไรนะ กล้าปฏิเสธและเดินออกมาจากสิ่งที่ไม่ถูกต้องบ้างนะคะ มันจะทำให้คุณสบายใจขึ้น มันจะมีเรื่องราวให้คุณได้ออกไปพัฒนาเรียนรู้ต่อยอดมากขึ้นกว่าเดิม นะ ในเดือนนี้ทางด้านการเงินนะคะ อย่างที่บอกว่า งานดีนะ เงินดีไหม เงินก็ดี แต่เงินคุณหายไปไหนหมด หนึ่ง ตัวคุณเดินทางเยอะและ นะคะ หมดไปกับค่าเดินทางนะคะ หมดไปกับการใช้อะไรตามใจตัวเอง อาหารการกินต่างๆ การอยากรู้อยากลองบางอย่าง และใช้เงินไม่ได้วางแผนนะ ในเดือนนี้ ไพ่บอกเลยว่า ให้วางแผนการเงินให้ดีนะคะ อะไรที่ไม่จำเป็นไม่ต้องซื้อ นะ อะไรที่ไม่จำเป็นไม่ต้องใช้ ควบคุมให้ดี เพราะว่ามันมีภาระค่าใช้จ่ายบางอย่าง รอคุณอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วทำบัญชีรายรับการจ่าย ให้เห็นปัญหาการเงินให้มันชัด มันมีความอินดี้ของตัวเองอยู่ใน The Star เนี่ย ใช้บางทีบางท่านเนี่ยไปเที่ยวกลางคืนบ่อย นะคะตะเวนราตรีเป็นนักท่องกลางคืน นะ ก็จะไปหมดกับ สิ่งมึนเมาต่างๆนะคะเหล้า ยาปาปิ้ง อะไรต่างๆแบบนี้ ก็ขอให้ควบคุมให้ดีนะคะ ถามว่า เงินเนี่ยมันจะออกไปจากตรงนี้แล้วเนี่ยมันก็จะมีเบี้ยบ้ายรายทางในจุดที่คุณไม่ได้อยากจะจ่ายก็ได้จ่ายนะ บางท่านก็มีค่าใช้จ่ายในเรื่องเกี่ยวกับการซ่อมรถ การต่อทะเบียนรถ การต่อใบขับขี่แบบนี้นะ ก็เลยทำให้ค่าใช้จ่ายของคุณเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต้อง balance บริหารให้ดีนะคะ มันมียุกยิกยิบย่อยเข้ามาเยอะ แต่ถ้าเกิดคุณ เขียนทำบัญชีให้ชัดเจน คุณจะเห็นว่าเงินส่วนใหญ่ของคุณน่ะไปรั่วในจุดไหนมากกว่ากัน นะคะ แล้วมันจะทำให้คุณ เก็บหอมรอมริบได้ดีมากขึ้นนะ ท่านไหนที่อยากจะมูในเดือนนี้นะคะ หนึ่งนะคะ ไหว้บูชาพระพิฆเนศนะคะ สอง พระขันธกุมาร นะคะ พระขันธกุมาร วีรบุรุษ วีรกษัตริย์ วีรสตรี ทั้งหลายนะคะ ก็สามารถ บูชาขอพรได้นะ ไปขอพรท่านนะคะ ต่อมาขอพรจากดวงดาวนะคะ องค์เทพที่คุณนับถือ นะ ก็จะ ช่วยให้คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจในความหวังมากขึ้น นะคะ ในเดือนนี้เนี่ย อ่ะ ถ้า มีนะคะที่บ้านนะคะ มีของวางระเกะระกะหน้าประตูบ้าน นะ รั้วบ้านนะคะ แก้ไขให้เรียบร้อย บางบางท่านเนี่ยมีน้ำหยดน้ำรั่วเดินทางลำบากติดขัดก็จัดการแก้ไขให้เรียบร้อยนะคะ ในโซนหน้าบ้าน กลางบ้านก็ของวางระเกะระกะเล็กน้อย หรือมากมายก็จัดให้เป็นระบบระเบียบหน่อยแล้วจะดีนะ ในห้องน้ำก็ระวังน้ำรั่วนะคะ น้ำรั่วน้ำหยดน้ำซึมต่างๆนะ จัดการหยุดได้ก็หยุดนะคะ ท่านไหนที่ บ้านเนี่ยไม่ค่อยได้อยู่ แนะนำว่า ให้เดินสำรวจหลังคาบ้านหน่อย นะคะ ว่ามีน้ำรั่วตรงไหนไหมนะ เพราะว่าเวลาคุณกลับมาบ้านเนี่ย ช่วงนี้มันเป็นหน้าฝน ถ้าเกิดคุณกลับมาบ้าน แล้วเจอว่าน้ำเต็มห้องของคุณ หรือเต็มบ้านของคุณเนี่ย มันจะกลายเป็นว่า คุณต้องมาเสียเวลาทำความสะอาดนะ แล้วของเข้าของคุณก็จะเสียหายด้วย เพราะฉะนั้นแล้ว แนะนำให้สำรวจ หลังคาบ้านให้ดีนะคะ ถ้าเจอจุดไหนที่เสียก็ซ่อมซะให้เรียบร้อย นะ จะได้ปลอดภัยทั้งตัวคุณและทรัพย์สินนะคะ อ่ะ ต่อมา ในเรื่องสุขภาพนะคะ หนึ่ง น้ำหนักขึ้น มีโอกาสน้ำหนักขึ้นสูงมาก เพราะว่าคุณนอนไม่เป็นเวลา นะ กลางคืนออกไปเที่ยว หรือตื่นขึ้นมาทำงานแบบนี้ กลางวันนอนนะคะ หรือทั้งกลางวันและกลางคืนไม่นอน นอนอีกทีเกือบเช้า ออกไปทำงาน ตื่นไปทำงาน แล้วก็กลับมา ตีสอง ตีสามบ้าง แบบนี้นะคะ ทำงานทำให้ระบบร่างกายเพี้ยนหมดนะ ดื่มกินของอร่อย ของชอบของโปรด น้ำวงน้ำหวานต่างๆเนี่ย ก็ ทำให้คุณ น้ำหนักขึ้นได้ง่ายๆนะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเท่าไหร่นะ เพราะว่า แค่เวลาเอาไปทำงานคุณก็หมดแล้ว นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วกินอาหารให้เป็นเวลาด้วยนะ ไม่ใช่ทำงานจนลืมกินอาหาร ระบบเผาผลาญเสีย นะ นอนดึกระบบเผาผลาญฮอร์โมนในร่างกายเสียไม่พร้อม นะ การสวิงการ ควบคุมน้ำหนักต่างๆมันจะยากนะคะ เพราะฉะนั้นจัดสรรเวลาหน่อย แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ออกกำลังกายสักนิดก็จะดีกับตัวคุณมากขึ้นนะคะ ออฟฟิศซินโดรม นะ ออฟฟิศซินโดรมเริ่มมาแล้วนะคะ สภาวะจิตใจที่ เครียดมากเกินไป นะ จนทำให้คุณนอนไม่หลับก็มีมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วหาเวลาไปพักผ่อนอยู่กับธรรมชาติเสียหน่อยนะคะ เดินทางเยอะอยู่แล้วอะแต่เดินทางไปแล้วไม่ต้องเอางานไปได้ไหมอะ อยู่นิ่งๆ อยู่อย่างสงบสงบ อยู่กับตัวเอง อยู่กับสิ่งที่คุณรัก อยู่บ้านก็ ถึงเวลาอยู่บ้านเข้าบ้านก็ไม่ต้องรับโทรศัพท์มือถือ แบบนี้ ทำได้ไหม นะคะ ชาวลัคนาและราศีพฤษภทั้งหลาย ลองดู นะ ต่อมานะคะ ในเรื่อง อ๋อ ขอเสริมอีกนิดนึงนะคะ ถ้าท่านไหนไปเที่ยวบ่อยๆนะ แล้วเผลอ ตัวเผลอใจนะคะ มี one night stand นะ เราไม่ได้ป้องกันมีโอกาสที่จะมีบุตรสูงนะ อ่า เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่พร้อมนะคะ ป้องกันให้ดี นะ ป้องกันให้ดีนะคะ ดีกว่า ดีกว่าเขาเกิดมาแล้ว คุณไม่รู้ตัวแล้วคุณไปทำร้ายเขานะคะ ป้องกันไม่ให้เกิดเลยแต่แรกดีที่สุดนะคะ ระวังตัวระวังใจตัวเอง ดื่มกินเที่ยวให้มีสติ มีคนที่ไว้ใจไปด้วยกันได้ แล้วคุณจะปลอดภัยนะ ต่อมาในเรื่องความรัก นะคะ ในเรื่องความรักคนโสดในเดือนนี้นะ ชาวลัคนาและราศีพฤษภ บอกเลยว่าคุณยังมีความรู้สึกว่าฉันหลั่นล้ากับชีวิตแบบนี้ ฉันหลั่นล้ากับชีวิตอิสระของฉัน ใครเข้ามาคุย ฉันคุยไหม ฉันคุย ฉันคุยนะ แต่ฉันไม่ตัดสินใจเลือกใครนะ เก็บไว้เป็นสต็อกไว้ก่อน เพราะตอนนี้มีความสุขดีอยู่แล้ว condition ฉันเยอะด้วย นะคะ ฉันยังมีความรู้สึกว่าอ่ะฉันอยู่ไปก่อน ฉันโอเคก่อน อยากจะเข้ามาคุย ฉันก็อนุญาตให้เธอคุย ฉันก็อนุญาตให้เธอเป็นหนึ่งในตัวเลือกของฉัน นะคะ เป็นเพื่อนที่ดีของฉัน เป็นอยู่ในจุดที่ฉันพอใจอ่ะ ว่าง่ายๆเถอะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยยังไม่ได้สนใจมากมายนักนะคะ แล้วสิ่งต่างๆที่ผ่านมาในความรักครั้งเก่ามันยังทำให้คุณฝังใจอยู่ นะคะ ก็เลยเออ รอไปก่อนนะ เนี่ย บางทีเนี่ยคนรักเก่ากลับเข้ามาด้วยนะคะ มันเลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่ายังเคลียร์ไม่ชัดเจนยังคาราคาซังอยู่ก็ หลุดออกมาแล้ว ยังไม่จบสักที เป็นแบบนี้อยู่ก็อยู่สดๆแบบนี้ไปก่อนดีกว่า สบายๆนะคะ ไม่เป็นไร ชาวลัคนาและราศีพฤษภคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ เพราะฉะนั้นแล้วบริหารเสน่ห์ของคุณให้ดีนะคะ คัดคนให้เหมาะสมกับตัวคุณ แล้วคุณจะได้เป็นผู้โชคดีที่ได้เจอความรักที่ดีมากๆ ทุกคนคู่ควรมีความรักที่ดีและได้เจอคนที่เหมาะสม เพราะฉะนั้นแล้ว จัดไปให้เต็มที่นะคะ แม่หมอเป็นกำลังใจให้ ส่วนคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเดือนนี้นะคะ ก็ยังไม่ได้คิดที่จะพัฒนาความสัมพันธ์อะไรมาก เกินไปนะ เพราะว่าอย่างที่บอกหลายๆอย่างคุณยังพอใจในจุดที่จะมีอิสระในแบบนี้นะคะ สอง คุณยังมีความรู้สึกว่าเป้าหมายในชีวิตคุณในตอนนี้มันยังไม่ได้สำคัญเท่าเรื่องความรัก ไม่ใช่สิต้องบอกว่าความรักไม่ได้สำคัญเท่าเรื่องเป้าหมาย ในอนาคต ณ ตอนนี้ที่คุณต้องการ คุณก็เลยวางเอาไว้ก่อน ขอให้เป็นเพื่อนคู่คิด ให้เป็นเพื่อนกันไปแบบนี้ก่อนดีกว่า เนาะ ค่อยๆดูกันไป ศึกษากันไปนะคะ ดีแล้ว ส่วนคนที่มีคู่ในเดือนนี้นะคะ เรามาระวังคำพูดคำจานะ ที่พยายามเอาชนะคะคานกัน นะ มันจะทำให้เกิดการหงุดหงิดใจและทะเลาะกันได้นะคะ กลายเป็นว่าสิ่งที่พูดจาเหน็บแนม พูดจา ทำร้ายจิตใจกันทั้งสองฝ่ายเนี่ย ที่ค่อยๆสะสมสะสมกันมาเนี่ย มันจะทำให้เกิดการระเบิด แล้วก็ ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปอ่ะ อืม อย่างเหมือนกับว่าขออยู่ห่างๆอย่างห่วงๆกันก่อนสักพักนึง ห่างกันสักพักนึงนะคะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วก็ไม่ได้อยากห่าง แต่ความที่ว่าพอมันอยู่ใกล้กันมากเกินไปจนเห็นข้อเสียมากกว่าข้อดีอ่ะ ของทั้งสองฝ่ายอ่ะ มันก็เลยทำให้ เอามาว่ากัน เอามาเสียดสีกัน เอามาดุกัน เอามาโทษกัน แบบนี้มันไม่ดีนะคะ อดทนหน่อย แล้วก็มีอะไรก็พูดกันตรงๆ พูดดีๆ พูดชัดๆ พูดให้เคลียร์ นะ ถ้ารู้สึกว่าเหนื่อยมาก รู้สึกไม่โอเคมากในเรื่องไหนก็ตามนะคะ คุยกันอย่างยิ้มแย้ม คุยกัน อย่างเข้าอกเข้าใจดีกว่า นะ แล้วก็ หากอยากแต่งงานกันท่านไหนที่ยังไม่แต่งงานกันอยากแต่งงานกันคุยเรื่องเป้าหมายอนาคตให้ชัดเจนของครอบครัวนะว่าอยากจะเดินทางการใช้ชีวิตคู่กันไปในแบบไหนนะจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเป็น คนที่ยังไม่แต่งงานก็ได้คู่ที่แต่งงานแล้วก็เหมือนกันนะคะคุณอยากจะให้ชีวิตครอบครัวของคุณเดินไปในทางไหนอยากจะไปเที่ยวด้วยกันไหมอยากจะไป รี อะไรนะ recover นะคะ ความสัมพันธ์ นะไปรื้อฟื้นความสัมพันธ์ re memorial ของคุณกลับมาไหม ไปย้อนจีบกันสถานที่แรกที่คุณไปเจอกันไปรำลึกความหลังต่างๆนะเพื่อที่จะสานสัมพันธ์ ของคุณเพิ่มความโรแมนติกเพิ่มความผูกพันเพิ่มความหวานชื่นอะไรก็ได้เข้าไปนะคะในการเดินทางออกไปครั้งนี้ถ้าคุณอยากจะมีบุตรในเดือนนี้ก็มีโอกาสมีเลยนะคะจากการไปท่องเที่ยวนี่แหละ นะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะทุกๆท่านที่กำลังเจอปัญหาอยู่นะระวังความเจ้าชู้ของตัวเองไว้หน่อยนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดเขาจับได้ขึ้นมานะ บอกเลยว่า จบไม่สวยนะคะจบไม่สวยนะชาวลัคนาและราศีพฤษภคะ อ่ะอย่าเปิดให้โอกาสให้มือที่สามเข้ามาดีที่สุดนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า The Butterfly Oracle Card for the Right Change นะคะต้องการแนะนำและบอกอะไรชาวลัคนาและราศีพฤษภในเดือนมิถุนายนนี้เพื่อเตรียมพร้อมนะคะต่ออีกหกเดือนที่เหลือของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้บ้างใบแรกนะคะ Healthcare Change นะคะเปลี่ยนแปลงการดูแลสุขภาพของคุณ นะ คุณยังดูแลสุขภาพคุณได้ไม่ดีพอ ไพ่ก็ฟ้องอยู่ นะคะสุขภาพสำคัญนะเพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพตัวคุณให้ดีป่วยก็หาหมอนะคะ กิจวัตรเดิมๆอะไรเดิมๆหรืออาหารเดิมๆที่กินแล้วมันไม่มีประโยชน์กับร่างกายนะคะก็เปลี่ยนแปลงซะดูแลสุขภาพ ของคุณให้ดี นะเปลี่ยนแปลงวิธีการใหม่ใบต่อมาโอ้ยพฤษภคะ self health care แล้วยังมี self care อีก ให้ความอ่อนโยนตัวเองบ้าง นะอ่อนโยนกับตัวเองบ้าง นะคะ ปลอบใจตัวเองบ้างอ่อนโยนกับคนอื่นได้ทำไม อ่อนโยนดูแลตัวเองไม่ได้ นะคะไม่ใช่ให้คนอื่นเขาหมด นะใบสุดท้ายนะคะ Congrats นะคะ ก็บอกเลยว่าให้มีความมุ่งมั่นเชื่อมั่นและมีความตั้งใจในสิ่งที่คุณจะทำนะแล้วมันจะสำเร็จได้อย่างดี ความแน่วแน่มุ่งมั่นตั้งมั่นนี่แหละจะทำให้คุณไม่หลุด โผในสิ่งที่คุณต้องการในอีกหกเดือนที่เหลือข้างหน้าตั้งแต่เดือนนี้นะ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะคะ เป็น กำลังใจให้แม่หมอในการผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกัน และขอให้เดือนมิถุนายนนี้ของชาวลัคนาและราศีพฤษภนะคะ เป็นเดือนที่ ชาวลัคนาและราศีพฤษภ ได้เห็นตัวตนของตัวเองในรูปแบบต่างๆ ได้ลองใช้ชีวิตและหันกลับมา ดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพตัวเอง รักตัวเองให้มากขึ้นกว่าเดิม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ